สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนสบายดีตอนแรกๆนะ เด็กอะสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะบัดนี้ สิอูปลาตาไซที่ซื้ออะไรทุกคนที่เพิ่นมาขาย ถุงละ20,000กีบนะ20,000ก็ ตกเป็นเงินบาทก็จักบาทก็นะ ประมาณ50 บาทกะ30,000นะประมาณ40กว่าบาทนี่แหละ40 บาทนี่แหละนิดๆนี่แหละ แน่ใจนะ เก็บผักกระแยงสิไปอูปลาก่อนแล้วก็จังสิ แกงกบนะเก็บผักกระแยงไปอูปลาแล้วก็สิแกงกบที่แรกว่าสิก้อยเอานะ ก็เลยมันยากก็บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดเมนูง่ายๆ เฮ็ดเมนูง่ายๆ อูเอา งามๆทุกคน ที่จริงก็อยากกินก้อยอยู่แต่ว่ามันค่ำมันมืดนะเฮ็ดยาก เลยสิอูเอา ล้างใส่หม้ออูเอา พอกินอยู่เด้ถุงละ20,000นี่ก็หลายเติบอยู่ ใส่ผักกระแยงนะใส่เทื่อเดียวเลย <coughs> ใส่เกลือเป็นนัวนะบัดนี้ ใส่เกลือใส่แป้งนัว ใส่รสดีนะจักหน่อยให้มันนัวๆขึ้น ใส่รสดีจักหน่อย แล้วแต่ผู้มักมักแบบใดเฮ็ดแบบนั้น อุ่นให้บัดนี้ปรุงแล้วแล้วก็ มีใบมะกรูดนำใส่ใบมะกรูดนำ ดับคาว ข้างหม้อบัดนี้ กึดไว้นะ บัดนี้ซ้อมก็สิไปเก็บผักอีเลิด เก็บผักอีเลิดมาไว้ใส่แกงกบ ไปขอเพื่อนพี่น้องนี่ทุกคนผักอีเลิดหลายนะ มาขอเอาอยู่อันนี้ป่าอยู่สวนป่าตัวเองแหละ หลายหลายหลาย เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้มันงามนะมันแบนอ่อน ผักอีเลิดผักนางเลิศ <laughs> ก็สิเอิ้นสุภาพนี่ก็ได้ เอิ้นอีบ่ได้เลยต้องเอิ้นนางผักนางเลิศ เก็บก่อนนะบัดนี้ โอ้ยเดี๋ยวอูปลา น้ำบกเลยนะ สุกเลย เดี๋ยวซีบมันก่อน พอดีเชียว ป้งก่อนมาเดี๋ยวจะแกงกบคำละ
นี่ดิเหลือหาโตนะแม่ออกมาได้พอสองโต แต่ว่าสอมกะสิออมไปเลยนะออมไว้มื้ออื่นเช้าเลย
เผาไฟคือเก่านะ เผาไฟเดี๋ยวจังเอาไปใส่ขี้แล้วก็ผักจังใส่หม้อ เผาไฟ เผาแล้วนะ ผักคือเก่า อาหารตามฤดู ยามน้ำก็ กินแต่ปลา ยามเขาขึ้นเหล้าก็ กินแต่กบ กินไปตามฤดูแหละ จะหน่อยวิทย์ยามนี้จะกินหยังอีก มันดีนะนี่ทุกคน
ยังเลยนี่
เฮ้ย หัวจิงไข่มาใส่หม้อให้แน่ค่อยข้างน้ำไว้
บ่น่ะ
เอา
เอ้า
เจ้าคือใส่บ่ได้
บ่เขาบ่อยากใส่ เขาบ่อยากไป
คนนี้ยังใส่บ่ได้ มือจับยังดิน แล้วตัวหนึ่ง หมูใหญ่เลยตัวนี้ บ่ได้เฮ็ดเบิดปลาไว้ตัวหนึ่งเฮ็ดมันหลายแล้ว เทื่อว่าได้ป่นมื้ออื่น โอ้ตัวนี้มีขี้เด้อตัวใหญ่นี่มีแต่ขี้ตม มันอีหลีมีแต่น้ำมันบ่
โอ้
กบมัน มีแต่น้ำมัน ซอยผักอีเลิศก่อน หมอยังบ่ทันเดือดอยู่ถ่านบ่กะ
น้ำบ่ได้เดือดหมอบ่เคยเดือดจักเทื่อดอก
กระน้ำมันแท้ ซอยผักอีเลิศไว้ หม้อเดือดแล้วเอากบลงบัดนี้ ตำข้าวเบื่อก่อนนะ ตำข้าวเบื่อใส่แกงกบ จะเฮ็ดหยังเลย
ให้กำลังใจเจ้าข้างๆนั่นแหละ
โอ้นางให้กำลังใจของข้า
อืม
เพราะว่าระหว่างจะที่นางให้กำลังใจนี่จะไม่เห็นสวยข่อยดีกว่า ใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อนะบัดนี้ ตำเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงหม้อ โอ้มันอยู่ดี มีแต่น้ำมันเลยในหม้อนี่ ใส่ปลาแดกใส่แป้งนัวเลย หม้อสิปรุงจังใส่ผักอีเลิศ หรือว่าใส่เลยบ่ แนวใดวะ บ่แน่ใจ ใส่เลยบ่เฮ้ยผักอีเลิศนี่เฮ้ย
หืม
ใส่เลยบ่
แต่พอดี
หรือว่าหม้อสิปรุงบ่ได้จะได้โอ้ย
อ้ายอยาก
ถามผัวผัวก็บ่ฮู้เอ้าบัดนี้ บ่เคยแกงใส่ผักอีเลิศ เอาใส่เลยเลยนะทุกคน เปลี่ยนใจแล้วแหละ ใส่ผักเลยนะทุกคน เอาไปเฮ็ดแนวใด บ่แน่ใจคือกัน บ่เคยกิน ใส่ผักหลายๆชอบมักผักหลายๆ คนโลกนะ ซีมก่อนนะบัดนี้ สิซีมแล้วก็สิปรุงแล้วบัดนี้ เอาไปเสิร์ฟบ่าวสบายบ่าวสบายนอนท่ากินอยู่ พอดียกโปะอร่อยแหละ เยอะบัดนี้
เอ้ย
อุปลาเยอะอุปลาจะมาแล้วบ่ล่ะ
โอ้มีโอปาแล้วเนาะ อิหยังลูกอิหยัง
แต่ตำรวจ
รถตำรวจปะดุ รถตำรวจเหรอ
แกงกบใส่ผักอีเลิศ
ตั้งแต่ไปตับ
อุปลาตาใส
นี่มาตับ
นี่
พร้อมกิน
ต่อยด้วย
เขาไปส่งได้
มามามา
มาจับตับต่อยด้วย
แล้วแหละกิน ยายไปใส่ลูก ยายไปใส่สวัสดีครับเหรอบ่สบายดีเนี่ยลูก
บอจะนั่งตัง
สบายดีเนี่ย สบายดีเนี่ยคนหัวโลน
นั่งเอ้า
เออป่าอย่างเนี้ยนี่มัก
ปลาตาใส
จะเสีย
ไม่อยากกินดอก
เสียไปเลย พอไม่บกูดเนาะ
โอ้ยจะบ่กินบ่เคยแกงกบนี่
มันมินผักเลย
มาข่อยเลยว่าหอมแซ่บข่อยใส่หลายๆเข้ามา ดีเนาะข่อยเฮ็ดอิหยังข่อยสิเอาผักอันนี้ใส่เจ้าสิได้บ่กินโอ้ยลืมเอิ้นมามาทุกคนมากินข้าวนำกัน
มาทุกคนมา กินข้าวนำกัน
เย้
มื้อนี้หานเอิ้นเนาะ
เมื่อจะทอดไข่ดาวกินก่อน
โซเซได้เห็ดจัง
ทอดไข่ดาวเฮ็ดหยังแนวกินก็มีบ่ล่ะ
อยากกินหน่อยมิยังไปกิน
จะอยากหยังเจ้าก็เฮ็ดกิน ข่อยเฮ็ดให้เจ้ากินส่ำนี้แหละเด้เจ้าบ่กินเจ้าบ่พอใจเจ้าก็เฮ็ดกินเอง เนาะล่ะ
เมื่อคืนเนี่ยเขาได้กบตัวหนึ่งเห็นเหมือนหันไม่มันไปปะ
กบนะคะ
ก็ดูนะ
เว้นตัวแม่ป่นกินลงเวทนี่บ่
กินเมียนไหมจ๊ะ
ช่วงนี้กินแต่กบช่วงนี้
น้ำมัน น้ำมันงูเหลือมไม่ได้ใส่ถุงไว้ใส่ขวดไว้
กินแต่กบแต่เขียดได้ช่วงนี้
กำ
แกงปิ่งป่นแกงป่นแกงป่นเขาเสร็จแล้ว
คอยมักปีน แกะ
ไปกินบ่ลงคันปิ่ง ก็ซึ่งมันบ่สุก ปลาจะใส่
เนี่ยเขากินบะลงตัวนี้นี่มิน ข้าว
ออกที่หอมดับคะ
ตอนกินแม่กู
ไม่ได้กินกบเลยค่ะ
กินตัวนี้ปะ
โอ้ อ่าฮะ อ่ะ
ว่ามันเอาให้
จะไปพอไหมเนาะ ถ้าว่าจะบ่ค่อยสลาดปานใด
ไปยัง ให้เจ้าสลายผู้เดียวก็พอแล้ว
เอ้ยมันเด่นพ่อแม่สาธุ ว้าย
ยุบพัก
เอาหน้าแม่พอวะขอบใจ
ก็แห้งหมากพักหลายๆ
ตอนมีผักเนี่ยมาเข้ากัน
เบิดเดียว
ไม่หรอ ถูกไหมหรอ
ไม่หรือปะ
สดน้ำ
แก่ปะ
มุงมันได้ตัวนี้ มุงกบใหญ่ กินมุงมัน กินไปไปก่อน อะไรอะอะไรคำเพกอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ลูกหัวควรเสียลำใจเบิ่นเนาะสิป้อนก็บ่กินกินเอง กินบ่สิป้อนผักอีเลิศ บ่กินบ่ติ แต่ว่าจะจังขี้ลายเนาะจะบ่กินผักอีเลิศนี่เนาะ มันหนาซึ่งจงเฒ่า
เจ้าจะแกงจะจีนหมูปลาจะแกงจะฉางใช้ย่างกระตามกันใส่ปากตัวนี้มันควรบ่กิน
จะบ่กินบ่คันแกงสิผักเกินค่ะ
อืม
เป็นแนวนั้นเนาะเจ้ากันนะ
เห็นว่าผู้รอนี่ก็เลือกอยู่แล้ว
หมดแล้ว
บ่สบายบ่มักคือออกมัก ก็ตามใจผู้เฮ็ดแหล้วเนาะนี่ ตอนกบแล้วก็ตักผักอีเลิศ เป่าก่อนเด้เอาใส่เลยบ่ได้
แต่เราเขาก็ตามใจลูกค้าใช่ปะ ตามใจเพกร่างขี้คายบอกเด้
โนโนโน จะบ่แม่นลูกค้าข่อย
เว้นมาก็ว่าเฮ็ด กับข้าวกับน้ำตามใจในปากตัวเองมันก็บ่ได้ถือปากลูกค้าเด้
บ่
เอามา
เอา
ถ้ากินหนาคนเผ็ด
อย่าอมนะนั่นเทใส่ขวด
แค่ใช้ฟาร์มติลูก
เบิดแล้วเขาเต็มเบิดเลย
บ่สงบสุขบ่กินหน่อยมา
เลือดแล้ว
เบิดแล้วเฮ้ย ถูกเบิดแล้ว
อยากกินน่ะ อยากกินไหน
เออตอนมันก็เอาตอนนี้จับ
อยากกินตับ
นี่ตำมาแล้ว เอาเอา
อยากกินน้ำ
กินข้าวกินน้ำกินข้าวกินน้ำนั่นนี่
อือฮึ
พอแล้ววะ
อืม
เอาอีกคำหนึ่งเอาลูกเอาคำหนึ่งพอเลย
เม็ดเลย เม็ด
คำหนึ่ง เอาแต่เราให้มันมีอยู่ลุม
โอเค เอาไม่มา
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสอมก็จะขอจบไว้ส่ำนี้นะขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะจะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย